ค่ะคุณผู้ชมรอยเรื่องเมืองสมุทรปราการวันนี้นะคะ พาคุณผู้ชมมาที่ศูนย์การเรียนรู้ทางธรรมชาติครับ คือสวนยายนิดแอดบางยอเพาะหมูอำเภอพระประแดงจังหวัดสมุทรปราการค่ะ ที่นี่นะคะเขาเป็นสถานที่ท่องเที่ยวธรรมชาติยอดฮิตของคนจังหวัดสมุทรปราการ เป็นทั้งแหล่งเพาะไม้ดอกและไม้เมือง และแอบกระซิบคุณผู้ชมเลยนะว่าที่นี่น่ะเขามีชื่อเสียงในเรื่องของผลิตภัณฑ์
นมข้นหวาน
ทำงานนี้
จะมีสองรสนะคะ
ขาดไม่หมด
หอมมาก
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งพี่ปอ
ยายคะนี่เป็นสะพานเลยค่ะ
พอเพียง
ยายค่ะนี่ต้นอะไรคะเนี่ยต้นจากต้นจากมีลูกด้วยใช่ไหมคะ
มีลูกครับมีอันนี้สะเดา
อันนี้สะเดา
ทำน้ำเชื่อมอะไร
อ๋อทำน้ำเชื่อมน้ำตาลก็ได้อ๋อบอกมันก็เหมือนน้ำตาล
ทำจากลอยแก้ว
ล้มล้ม
เดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึงครับคุณตาแป๊บนึงแป๊บนึงเดี๋ยวให้น้องผมเดินแป๊บนึง
ว้าวอันนั้นคือลูกจาก
ปกติกินสดๆได้ใช่ไหม
ได้ค่ะ
แกะโชว์เลย
ลองครั้งเดียวนะคุณตาชูหน่อยชูหน่อย
ทีนี้ก็จะอยู่ได้หรือเปล่าเพราะว่า
ห้าสี่สามคุณตาอย่าเพิ่งนะถอยหลังให้ผมก้าวหนึ่ง
ทำไม
อ่ะห้าสี่สามสองยิ้มยิ้มหน่อยครับ
แต่ว่าเก่งหน่อยถอดรองเท้าดิเก่งหน่อย
ห้าสี่สามสอง
เก่งหน่อย
โอเคอ่ะ
อย่างเดียว
เออ
ถูกไหม
ไม่งั้นแทงหน้าแน่สวน
ค่ะ
เองเองอยู่ตรงนั้นไม่ได้เพื่อน
ฮะอยู่ไหนไม่ได้เพื่อน
เหยียบเหยียบไปทางนี้
เหยียบไปไหน
ทางนั้นแหละ
โอ้ยขออนุญาตเหยียบได้ไหม
ตอนนี้โอปออยู่กับเจ้าของสวนยายนิดแอดบางยอกับคุณตาสิทธิ์และคุณยายนิดค่ะ สวัสดีค่ะคุณตาคุณยายค่ะ
สวัสดี
ก่อนอื่นเลยค่ะขออนุญาตถาม
ขอทีแป๊บนึง
วันนี้นะคะโอปออยู่กับเจ้าของสวนยายนิดแอดบางยอกับคุณตาสิทธิ์และคุณยายนิดค่ะ สวัสดีค่ะคุณตาคุณยายค่ะ ก่อนอื่นขออนุญาตถามเลยที่มาประวัติความเป็นมาของสวนยายนิดแอดบางยอมาจากไหนคะคุณยาย
อืมก็เป็นที่ดั้งเดิมของปู่ย่าตายายครับก็เป็นมรดกตกทอดมาจนมาถึงยายนิดนี่นะครับ
ค่ะ พื้นที่ประมาณเท่าไหร่
ประมาณสามไร่กว่าสี่ไร่
โอ้สามไร่กว่าๆแต่เป็นการปลูกแบบพืชผสม
ปู่ย่าตายายนะครับเป็นคนพื้นที่ที่นี่นะครับ ก็ได้รับมรดกมาที่เป็นนี่เป็นคนรับมรดกมานะครับ
เกิดที่เกิดที่สมุทรปราการค่ะเป็นคน
ก็
บ้านอยู่นี่เลย
อยู่นี่เลย พื้นที่รอบๆของสวนยายนิดประมาณเท่าไหร่คะ
ก็ประมาณสามไร่กว่าๆสี่ไร่
ประมาณสามไร่แล้วทำการเกษตรแบบผสมผสานด้วยแนวคิดนี้มาจากไหน
ผสมผสานครับ ครับจะเน้นที่พวกธรรมชาติต้นไม้ธรรมชาติ
ค่ะ
ครับผม
แล้วพอเห็นทางเข้ามาเป็นเหมือนสะพานพอหนึ่งพอสองเพราะว่ามันเป็นสวนที่แบบเป็นสวนธรรมชาติมากที่ชาวสมุทรปราการเลยติดใจมาเป็นจำนวนมากเลย
ก็มาให้อาหารปลาอะไร
และนักท่องเที่ยวส่วนใหญ่
เขาจะ
ใช่ไหมคะไฟแบบนี้ก็คือเฉาะกันเห็นเลยนะคุณผู้ชมรับรองความสดอ่า ต้องชื่นใจกันอย่างแน่นอน คือเหมือนเป็นความประทับใจอันดับแรกเลยเวลานักท่องเที่ยวเนี่ยเดินหอมชื่นใจมีความเปรี้ยวนิดๆคือมันเป็นน้ำมะพร้าว
ค่ะ
คือเป็นมะพร้าวน้ำหอมสมชื่อ ชื่นใจจริงๆนี่ค่ะแช่แบบในถังน้ำแข็งโอ้โหมันสุดยอดนะ
เนาะจะอาจจะ อ๋อไม่ใช่เรา
มากับฝน
มากับฝน
ตกแล้วด้วย
ได้ดิ
ได้ได้
ได้
คุณผู้ชมคะและทั้งหมดนี้คือเรื่องราวดีๆในรายการร้อยเรื่องเมืองสมุทรปราการในวันนี้ค่ะและในครั้งหน้าโอปอจะพาเรื่องราวดีๆในรายการเลาะรั้วชุมชนในวันนี้ค่ะและครั้งหน้าโอปอจะพาคุณผู้ชมไปเที่ยวที่ไหนฝากติดตามรายการด้วยนะคะสำหรับวันนี้หมดเวลาลงแล้วโอปอต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีค่ะ ม้วนเลย ถือว่าเป็นการใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์คุณยายก็สร้างรายได้ไปด้วยคือเหยาะเนี่ยใช้แค่ช้อนเล็กเท่านั้น
ค่ะ ใช่ค่ะ
ตอนแรกก็นิ่มๆอยู่เนาะคุณยายเนาะม้วนเนี่ยคืออะไรบ้างคุณยาย
แป้งข้าวเจ้ากับแป้งข้าวเจ้าแป้ง แป้งว่าว
มีแป้งว่าว
อเนกประสงค์
แป้งข้าวเจ้านะคะและที่สำคัญคือแป้งมันและมีกะทิ
ค่ะแล้วก็แป้งมันนิดนึง กะทิไข่
คุณยายบอกว่ากะทิต้องใช้เป็นกะทิสดนะคุณยายไม่ใช้กะทิกล่องเด็ดขาด
กะทิสดค่ะ ใช่ค่ะ
มันถึงหอมขออนุญาตชิมคุณยาย
ได้ค่ะ
พี่ปอแป๊บนึง
คุณผู้ชมคุณยายใช้เป็นกะทิสด แต่สามารถที่จะเก็บไว้ได้นานใช่ไหมคุณยายถ้าสมมติเป็นทองม้วนกรอบๆแบบนี้แล้ว
ค่ะ นานค่ะใส่ถุงแพ็คให้ดีเก็บได้นานเลยค่ะ
อืม
ไทยก็จะเพิ่มผักชีเพิ่มกระเทียม
ก็มีสองรส
แล้วพริกไทยค่ะ
ค่ะที่สวนยายนิดจะมีสองรสนะคุณผู้ชมมีรสสมุนไพรก็จะมีผักชีกับพริกไทยที่ชิมแล้วก็จะมีความเผ็ดๆอร่อยนะคะและนี่ก็คือ คุณยายแล้วเราก็ต้องรีบม้วน
ใช่ค่ะ
ขอลองม้วนหน่อย
ได้ค่ะ
ค่ะขออนุญาตนะคะ
จะร้อนใส่ถุงมือไหมคะ
เนี่ยคุณผู้ชมหนึ่งช้อนโต๊ะหยอดค่ะ
ว่าถ้าเราใช้กะทิเยอะมันจะไม่ต้องเออทำได้
ทำได้ทำได้แล้ว แล้วก็แตะออกมาแต่ร้อนจริงคุณผู้ชมต้องใส่ถุงมือนะคะเพราะว่ามันจะร้อน
อ่า
แล้วเขาต้องรีบม้วนอย่างเร็วเพราะว่าแป้งเนี่ยพอออกจากกระทะออกจากเตาเนี่ยมันแข็งเร็ว
ค่ะ พอโดนลมแล้วจะแข็งค่ะ
แข็งเร็วมากคุณยาย
กรอบมันจะกรอบ
แล้วก็อาจจะ insert พี่พี่ปอทำสักสักสองชิ้นก็ได้พี่
ได้ค่ะ
อ่าได้ค่ะ
ก็เดี๋ยวแล้วก็เดี๋ยว พ่อไปแกนนะ
บอก
เผื่อไม่พอเวลาคุณอ่ะ
โอเค
เออเออ
ใส่ถุงเต็มที่เลย ขายได้ค่ะ
ได้ค่ะคุณยายตกงานหนูมาขายทองม้วนด้วยค่ะ ชุบดิปช็อกโกแลตนี่
อยากได้ตอนเปิดหม้ออีกทีนึงครับ
สูตรวรันสุดานี่
อ่าเปิดหม้อให้ผมเลยนะ
ว่ามีมีสรรพคุณอะไรที่อยู่ที่อยู่ในนี้อยู่ในบ่อ
สุดยอดเลย
อันนี้เราจะมีไว้ไว้ไว้ ไว้ทุกต้นเลย
นะคะดังนั้นเนี่ยที่สวนยายนิดเขาจะมี คิว อาร์ code ติดตามต้นไม้ที่อยู่ถ้าสมมตินักท่องเที่ยวต่างชาติอยากรู้ต้นอะไร
สแกน
สแกนเลยปุ๊บปั๊บขึ้นมาเลยเป็นภาษาไทย
ใช้โทรศัพท์สแกนสแกนได้เลย
ตามขอลองหน่อยนะคะสแกนหน่อย ไปที่รถเลยใช่ไหม นี่ไปแล้วใช่ไหม ไปส่ง
ยัง คิวไปเองเลย อย่าแล้ว
มัวแต่มองโลก
<laughs>